เอาละค่ะทุกคนทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะเวลาเรานั่งรถไปต่างจังหวัดนานๆใช่ไหมคนหน้าชอบเอาเปรียบนี่ดูปรับเบาะจนเข่าเราไม่สามารถขยับได้ทุกคนฟองมีวิธีแก้เผ็ดค่ะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม Accord นะคะเขาจะมีปุ่มปรับเบาะฝั่งนี้ให้นี่เลยแล้วก็จัดการเลยนี่แน่บังอาจมากินพื้นที่เรา ไปเลยนะคะก็ให้เขาติดไปเลยนะคะนี่โอ้โห ใครนะคะที่อยากทำแบบนี้นะคะสามารถจองรถคันนี้ได้นะคะคันนี้เป็น Accord จี เก้า ค่ะรถปี สองพันสิบสาม นะคะทุกคนเป็นเครื่อง สองจุดสี่ สีขาวมีซันรูฟเนี่ยนะคะยังว่างค่ะทุกคนขายไม่แพงเลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถ้าใครอยากได้คันนี้หรือว่าอยากได้คันอื่นนะคะสามารถจิ้มที่โปรไฟล์ทักไลน์หาฟองค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ฟองด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นอนอยู่นั่นน่ะรำคาญตัวก็อ้วน ไปอีกไปอีกนี่แน่
ตายแล้วกูตายแน่กูตายแน่ กูตายแน่โอ้ย กูเจ็บหลัง
เจ็บจริงเหรอ
ไม่เจ็บ